เป้าหมายในการปลูกกล้าพันไม้จำนวน เก้าร้อยสี่สิบ ต้น และลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัด
ชูมือขวานะคะ ชูมือขวาค้างข้างแบบนี้นะคะ ก็บันทึกภาพนะคะ นี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อเข้าสู่กิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพมนะคะขอให้ทุกท่าน ทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจเฮ้
ต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ไปจนถึงสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เข้าประจำจุดที่เดิมนะคะ หน้าหน่วยนะคะบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หนูเนาะมาจากสำนักงานพัฒนาสังคมนะคะ เนื่องจากว่าเป็น
ทำแล้วรู้สึก มันใหญ่ขึ้นไม่เป็นใหญ่เวลาขาเราเข้าไปอ่ะมันหลวม
อ๋อหมายถึงขาเทียมมาใหญ่
ใช่ มันก็เลยทำให้เราเดินแบบเดิน
ไม่ไม่
แต่เห็นคุณหมอบอกว่าจะ
แก้ไขได้หมดผู้สูงอายุนะคะซึ่งซึ่งตอนนี้รอผล ประวัติอาชญากรรม ถ้าถ้าถ้าผลผ่านอะไรเรียบร้อยเราก็จะโอนเงินก็จะโอน
งั้นวางขวดน้ำค่ะขวดน้ำตั้ง
เออเอาขวดน้ำขวดน้ำตั้งข้างนอก เดี๋ยวขวดน้ำตั้งข้างหน้านี่แหละอันนี้มันเริ่มจะหลุดมาแล้วนะ เนี่ย
จะขาด
ขวดมาแล้ว เออ
มันแตกแตกเล็กเล็กอย่างนี้
เออ
ทีมงาน